ครับ สวัสดีครับ กล้อง speed เรียบร้อย หลังจากที่ทำ reaction คราวที่แล้วของน้องมิลลิก็บอกเลยว่าเป็นคอนเทนต์ที่สุดปังมากแล้วหลายคนก็เรียกร้องว่าอยากให้ทำอะไรอีกแหละต้องว้าว มันไม่ใช่เวลาที่จะมาเล่นไม่เอาอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก็เลยเห็นอีกมิวสิกวิดีโอหนึ่งที่น่าสนใจมาก ผมก็เลยให้คุณพลอยชี้เนี่ยมาทำการบ้านมาเกี่ยวกับน้องมัจฉา ซึ่งตอนนี้ที่เรากดดูเนี่ยคือ สิบ ล้านวิวแล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมขออนุญาต react เพลง So What ของน้องมัจฉา ชื่อน่ารักนะ มัจฉาแปลว่าปลาปะ
ใช่
มัจฉา โอ้นี่มีความหอยนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่น่าสนใจมากนะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นการฟิวชั่นกันระหว่างศิลปะ สังเกตว่างานศิลปะเหมือนแบบเป็นคลาสสิก แต่ว่ามีเสาโรมัน แต่มีนี่ความวัด ความแบบลายไทยลายกระหนกขึ้นไป นี่อย่างแรกก็เห็นแล้วว่าเขากำลังพยายามนำความเป็นไทยแบบผสมแบบพวกความสากลอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีความรูปวาดแบบแบบคลาสสิกอ่ะ อ่า โอ้โห เฮ้ยมีความมิสแกรนนะ เนี่ย
โอ้โห
มิส โอ้โห เพชรอะไรอะไรขนาดนั้นนะ ไข่มุกอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห ลูกเอ้ย ถ้าอมลูกอม โอ้ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นคนคุยกับหอยนะ อันนี้อย่างแรกตกใจเหมือนกัน โอ้โห ชุด ชุดดีจังเลยแต่ละชุดอะโอ้โห เอ็ม วี ลงทุนจังเลยอะชอบจริตน้องเขาอะเย็นเราตัวเองเลยค่ะ โอ้
So what?
ว้าว นี่คือฮุกเลยฮะ
ตอนนี้ฉันไม่ต้องการใคร
ฉันเป็นการใครเธอหาใหม่
แค่นี้ยังไม่เข้าใจ
เฮ้ยน้อง น้องเขาเป็นนางแบบมาก่อนปะ
เป็นนางแบบระดับไปเดินมาทั่วโลกแล้วค่ะ
ใช่ปะ พูดไปเล่น
จริง
จริงเหรอ
จริงตามประวัติเขาบอกมา
เพราะว่าดูจากหุ่นคือแบบโอ้โห
เป๊ะ
จังหวะสะบัดเอวคืออ่ะสะบัดหนึ่ง ดีมาก แล้วแบบ compose สีอะไรสวยไปหมดเลยเนี่ยดูดิเนี่ยดูสีเนี้ยเนี่ยแล้วเขาเลือกนางแบบผิวสีมาด้วยเห็นไหมแล้วก็แต่ละชาติเลยนะ มีความเอเชียนะข้างล่างเอเชีย มีความแขก มีความอ่าเฮ้ยอุ้ยโอ้โหชุดลุชิโน่อูชาแนลอะสร้อยต่างหูต่างๆ ชุดกุชชี่ข้างในนี่เป็นไงวอซาเช่วอซาเช่เมื่อกี้วอซาเช่ชุดว่ายน้ำวอซาเช่เมื่อกี้ ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับ เอ็ม วี เนี้ยโอ้โหว้าวชอบเนี้ย อย่าหลอกตัวเองเลยค่ะ So what โอ้โหฟังรอบเดียวจำได้แล้ว I don't really care so what อือหือ ว้าวนี่เขาเต้นแข็งแรงเหมือนกันนะ อ่ะถ้าไม่ได้บอกว่าเป็นนางแบบมาก่อนก็ อาจจะเป็นแดนเซอร์มาก่อน หูย ท่อนเป็นไง drop beat อืม โหดูคุณดิ เฮ้ยน้องเขาแดกอะไรวะเนี่ย
ชุดพระยังเอาอยู่
นี่คือพลาสติกแล้วนะ นี่คือใหม่ดาวิกาแล้วเนี่ย ชอบเนี่ยชุดนี้มากเนี่ยเห็นไหมวอร์ซาเช่เห็นไหม อันนี้กุชชี่นี่ชุดว่ายน้ำกุชชี่จำได้แล้วก็นี่ชาแนล ทั้งสร้อยเอ่ยแว่นเอ่ยชุดเอ่ย เฮ้ยชุดนี้ของอะไรวะเนี่ยต้องไปดูข้อมูลละ beat ก็ดี So what ว้าว ดีทุกชุดเลยอะ
อื้อหือชุดนี้
จริง
<laughs> กางเกง
มันมันมันเป็น bodysuit อะ แล้วก็คือกางเกงเรื่องนอกคือเลื่อมๆ โอ้ยปล่อยเขาปล่อยใน channel ของ White Music ด้วยว้าวสุดยอดครับบอกเลยว่าผมชอบการ blend กันของศิลปะอันแรกก่อนที่เขาแบบไม่รู้หลายคนสังเกตไปนะแต่ว่าเปิดมาเมื่อกี้เห็นเลยว่ามันเป็นรูปเด็กที่เทน้ำแต่ว่าใส่ชุดมีความแบบนางฟ้านางสวรรค์อะแต่เป็นเด็กแบบคิวปิดอะเฮ้ยดีมากเลยนะแล้วก็ตอนเปิดหอยมาตอนแรกก็คือกูคือรู้สึกว่าคือมิสแกรนด์มิสแกรนด์แล้วก็ชุดที่ใส่แต่ละชุดบอกเลยว่าแฟชั่นมากยิ่งชุดที่เป็นแบบ transition ที่เป็นหลายๆชุดอะต่อๆกันอะอันนั้นคือชุดที่แบบคือใส่ได้จริงนะถึงแม้ว่าชุด bodysuit แล้วก็กางเกงเลื่อมๆชุดนั้นจะไม่สามารถใส่ในชีวิตจริงได้
ซีทรู
แต่ก็ไม่แน่
หรือใส่ได้ใส่มาทำงาน
ได้นะ ใส่มาทำงานใส่มาออฟฟิศแบบเข้าแกรมมี่อย่างเงี้ยใส่ชุดไปเข้าแกรมมี่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เออเป็นแฟชั่น
ถึงว่าเพลงเขาบอกว่า I don't really care so what ก็คือกูใส่ชุดอะไรก็ได้อย่างแรกเลยต้องบอกก่อนว่าน้องเขาอะมีแบบ charisma คือไม่ว่าเขาจะใส่ชุดอะไรอ่ะก็คือดีแบบดีทุกชุดเลยอ่ะอันนี้ชมเรื่องเสื้อผ้าก่อนใครที่เป็นแบบสายแฟชั่นเนี้ยดูเนี้ยดีเลยต่อไปพูดถึงเรื่องเพลงเพลงดีมากแบบมันมีความจำง่ายฟังรอบเดียวก็จำได้แล้ว I don't really care so what ดนตรีดีครับดนตรีดีดนตรีดีเพลงดีหมาเห่าดีด้วยหมาตั้งใจทำงานอะไรวะทองกวาว มันใช้เวลาเห่าไหมลูก
คึกคึก
เอานี่มาเอานี่มาคือถ้าให้ย้อนกลับไปสมัยก่อนต้องคิดถึงใครพี่ตินาจะมีความแบบ high fashion แบบเหมือนในยุคเนี้ยคือมันมีความเปรี้ยวมันมีความเป็นนางแบบแล้วอย่างหนึ่งที่ต้องชมเขานะเขาไม่เคยเป็นนักร้องมาก่อนใช่ปะนี่คือเพลงแรกของเขาใช่ปะแต่
ใช่
attitude การร้องเพลงเขาอะดีนะ
อืม
อยากเห็นว่าตอนน้องเขาไลฟ์แบบเป็นยังไงเพราะว่าชอบ attitude การแบบ I don't really care so what แล้วเต้นก็โอเคด้วยแล้วคุณมีข้อมูลเชิงลึกเขาไหมคุณพอชีเขาเขาทำอะไรมาบ้าง
เขาเป็นนางแบบนะคะ
มีการแสดงไหม
แบรนด์อ๋ออ๋อมีมีเล่นละครเมื่อ
อ๋อเล่นละครด้วยเหรอ
สองปีที่แล้วชื่อแก้วตาหวานใจแล้วก็มีพรีเซนเตอร์อีกประมาณสามตัว
เฮ้ยพรีเซนเตอร์ตัวแรกพี่ได้ตอนอายุสามสิบน้องเขารู้หรือยัง กูชีวิตกูเศร้านะ
<laughs> ค่อยๆไปไงอันนี้น้องเขามาไว
เอาไปลูก ผมไม่รู้ว่า White Fox ทำอะไรมาก่อนหรือเปล่าอ่ะแต่ว่าผมได้ยินโปรเจกต์ White Fox มาสักระยะหนึ่งแล้วว่าเขากำลังแบบเหมือน recruit คนที่เป็นเน็ตไอดอลหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่อยากจะทำเพลงอยากทำอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นนี่เป็นจุดเริ่มต้นนะนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะหนึ่งคือ เอ็ม วี ลงทุนมากไม่ว่าจะเป็นแบบไอ้ green screen ที่ถ่ายแล้วมีแบบปลา มีอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งสำหรับหนึ่งสัปดาห์สิบล้านวิวนี่ถือว่าเป็นศิลปินผู้หญิงที่นะทองกวาว มันคือถุงเท้าใหม่ไงครับ
เออเถียงเถียง
อะไรอะไรล่ะเถียงเหรอเถียง นั่นแหละคือดีมากชื่นชมเลยครับแล้วก็เป็นศิลปินหญิงที่น่าจับตามองอันนี้พูดง่ายๆเลยนะแบบเนี้ยตอนนี้ยังไม่มีนะถ้าเราพูดถึงศิลปินหญิงตอนนี้ส้มมาลีโบกี้ไลออนอิงค์วรันธรเอิร์ธวีอารวมมิลิก็ด้วยมิลิก็ดูเป็นแรปเปอร์แต่อันนี้คือคือเขาไม่ใช่ศิลปินร้องเพลงเดียวเขามีความ
วีเลย
fashionista มีความเป็นนางแบบคือเขาสามารถทำงานอย่างอื่นได้อีกฉะนั้นรอติดตามผลงานต่อไปอยากดูเขาร้องเพลงช้าเหมือนกันนะว่าเขาร้องเพลงช้าแล้วมันจะดีไหมแล้วก็อีกอย่างที่น่าติดตามนะผมพูดเลยนะ White Fox เนี่ยเขาเริ่มปล่อยศิลปินเบอร์แรกมาแล้วฉะนั้นเบอร์ต่อๆไปของ White Fox เนี่ยน่าสนใจมากฉะนั้นนี่คือ reaction ของเพลง So What ครับสรุปง่ายๆเลยน้องมัจฉามาแน่นอนเพลงดี เอ็ม วี ดี direction ของ art ดีไปหมดดีทุกอย่างอันนี้คือไม่รู้จะติอะไรคือนักร้องที่ดีไม่จำเป็นต้องร้องเก่งเว้ยแต่แค่ร้องแล้วสื่อสารเพลงให้ถูกว่าเพลงมันต้องการสื่ออะไรซึ่งเขาสื่อได้ชัดเจนมากว่าคือ So What ลาไปก่อนครับกับ reaction ครับฝากติดตามด้วยนะครับผลงานของน้องใน White Music แล้วก็ White Fox ติดตามศิลปินหน้าใหม่ๆของ White Fox ได้เลยคือน่าจับตาทุกคนแล้วก็ฝากน้องมัจฉาด้วยนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเจอกันจะเข้าไปชมน้องเขาว่าน้องเขา ยอดเยี่ยมขอบคุณมากครับกับ Reaction So What มัจฉาครับ Very good.